วันนี้เราก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมารีวิวตัว วิงกันนะครับ ลูกโม่ สองจุดห้า นิ้วนะครับ สีเงิน โอเค แพ็กเกจสวยงามมากครับ โอเค แล้วก็มาดูในกล่องกันนะครับ ในกล่องก็จะมีตัวปืนนะครับ quick load ของลูกกระสุนนะครับ แล้วก็มีรางติดอุปกรณ์ แล้วก็ คู่มือนะครับ โอเค ปืนลูกโม่วิงกันนะครับ จะแตกต่างกับพวกของมารุอิก็คือต้องใช้แก๊ส ซี โอ ทู นะครับ แก๊ส ซี โอ ทู จะเป็นหลอดอย่างนี้นะครับผม ซึ่งให้ความแรงมากกว่าแก๊สกระป๋องเยอะมากครับ โอเค หลายๆคนคงถามว่าใส่แก๊ส ซี โอ ทู ตรงไหนนะครับ ทางแก๊ส ซี โอ ทู ของลูกโม่วิงกันนะครับ จะอยู่ที่ประกับครับผม สักครู่ครับ นี่นะครับ การใส่แก๊ส ซี โอ ทู นะครับ ก็ต้อง เลื่อนตรงนี้นะครับ มันจะเป็นตัวหมุนเพื่อดัน ซี โอ ทู เข้าไปนะครับผม ก็ใส่ ซี โอ ทู เข้าไปในหลอดอย่างนี้นะครับ ใส่เข้าไปในบ้องตรงนี้นะครับ แล้วพอเสร็จแล้วพอใส่ไปเสร็จแล้วก็ไข หมุนตัวนี้เข้าไปกลับเหมือนเดิมนะครับ หมุนให้แน่นนะครับ เพื่อให้ ซี โอ ทู เอ่อ ตัวของแก๊สโดนเจาะนะครับผม เพราะว่าข้างในเนี่ยจะมีตัวเจาะอยู่นะครับ พอไขเสร็จปั๊บแล้วก็หมุนปิดกลับเข้าไปครับ แค่นี้ปืนก็พร้อมยิงแล้วครับ แล้วก็ถ้าถามว่าเอาลูกกระสุนมาบรรจุยังไง ก็เพียงตรงนี้นะครับจะเป็นการถ้าดันไปข้างหน้า ก็คือการอย่างนี้นะครับ ดันไปข้างหน้า ปุ๊บ แล้วก็ดันข้างๆนะครับ เพื่อให้โม่กระสุนออกมานะครับผม โอเค แล้วก็ถ้าต้องการจะปิดเก็บนะครับ ก็ดันเข้าไปข้างหน้าเหมือนเดิมครับ แล้วก็ดันตัวนี้กลับเข้าไปนะครับ เท่านี้เองครับ แล้วถ้าถามว่าปืนลูกโม่แบบนี้มี safe ไหม safe มีครับ เพียงแค่ดันตัวกดตรงนี้นะครับ มาข้างหลัง แค่นี้ก็ยิงไม่ได้แล้วครับ ก็เป็นการ safe ปืน ถ้าต้องการยิงเหมือนเดิมก็ดันกลับเข้าไปข้างหน้านะครับ โอเค เท่านี้ปืนก็ยิงได้เหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับผม แล้วถ้าถามว่าตัว Quick Load นี่ใช้ยังไง ก็คือใส่ลูกกระสุนนะครับ ลงไปนะครับ นี่นะครับ พอใส่ลูกกระสุนไปครบนะครับ ก็เพียงกดดันลงมานะครับ แล้วก็หมุนนะครับ สักครู่ครับ โอเค แค่นี้นะครับ กระสุนก็จะไม่ตกลงมาแล้ว เพราะว่าไอ้ถ้าสมมติต้องการจะเอากระสุนออกมานะครับ ตรงนี้จะมีตัวปุ่มกดอยู่นะครับ เพียงแค่กดปุ๊บ ตัวลูกกระสุนเนี่ยก็จะบรรจุเข้าลงลงไปในโม่ได้นะครับ ว้าว โทษครับผม โอเค แล้วก็ถามว่ากระสุนลูกโม่วิงกันยิงได้ครั้งละกี่นัด ยิงได้ครั้งละหกนัดครับ ตามปลอกเลย เพราะว่าในหนึ่งปลอกจะบรรจุกระสุนได้เพียงหนึ่งนัดนะครับผม โอเค การใส่ลูกกระสุนนะครับ แนะนำให้เอาลงนะครับ เพราะว่าทางลูกโม่วิงกันเนี่ยไม่ได้ทำมาเหมือนในปืนจริงนะครับ ที่มีการล็อกลูกกระสุนนะครับ ถ้าสมมุติเราเท อย่างนี้มันก็จะหลุดออกมาได้เลยนะครับ โอเคครับผม ทางลูกกระสุนสำรองของลูกโม่วิงกันก็มีขายนะครับ ชุดละ แปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม โอเคครับ ขอบคุณมากครับ